นะแม้กระทั่งกระทรวงศึกษาธิการเองผู้หลักผู้ใหญ่เดิมนี้เข้าใจว่าเอกชนนี่รวยมีเงินมีทองเก็บเข้าเรียนได้สูงนะไม่มีโอกาสที่จะรวยเลย
ไม่แสวงผลกำไร
ไม่หวังผลกำไรครับเราช่วยเหลือเด็กได้โอกาสมาตลอด
สวัสดีค่ะวันนี้ก็ยินดีมากเลยนะคะได้รับเกียรติจากผอ.โรงเรียนสหศาสตร์นะคะซึ่งโรงเรียนจะบอกว่าเป็นความหลากหลายของชาติพันธุ์นะคะอาจารย์
ครับ
โรงเรียนเป็นประเภทโรงเรียนเอกชน
เอกชนการกุศล
เอกชนการกุศลนะคะ
ที่ไม่รับไม่เก็บค่าเรียนจากเด็กนะเด็กได้โอกาสเด็กยากไร้เด็ก กำพร้าเด็กเล่ร่อนเด็กที่ไม่มีพ่อไม่มีแม่เด็กชาติพันธุ์นี่13เผ่าหมดเลยมากกว่าศึกษาเฉพาะราชประชานุเคราะห์รับหมดแล้วก็เด็กไม่ใช่เฉพาะพื้นที่เชียงรายทั่วประเทศครับมาที่นี่
13 เผ่าหมดเลย ทั่วประเทศมาที่นี่หมดเป็นโรงเรียนกินนอนนะคะอาจารย์
ครับ มีกินนอนส่วนหนึ่งเดินเรียนอยู่ส่วนหนึ่ง
ที่นี่เด็กประมาณ 2,000 กว่าคน
ครับ 2,570 กว่าคน
ขอ pain point นิดหนึ่งที่นอกจากเด็กไร้สัญชาติที่อาจารย์ fighting อะไรมา pain point ที่นี่คำว่าเอกชนมันทำให้ หลายๆคนเข้าใจว่า
คือเอกชนเนี่ยนะแม้กระทั่งกระทรวงศึกษาธิการเองผู้หลักผู้ใหญ่เดิมนี้เข้าใจว่าเอกชนนี่รวยมีเงินมีทองเก็บเข้าเรียนได้สูงนะแต่ว่าสภาพจริงที่
เกิดขึ้นจริงๆ
ผมเกิดขึ้นจริงกับโรงเรียนของเราที่นี่เราเป็นโรงเรียนเอกชนมูลนิธิที่ช่วยเหลือเด็กด้อยโอกาสได้โอกาสโดยไม่เก็บค่าเรียนเลย ถามว่าทำได้อย่างไรก็เราก็อยู่ที่ทีมงานของผู้บริหารและคณาจารย์เราช่วยกันดูแลเพราะฉะนั้นก็ถามว่า เด็กชาติพันธุ์เนี่ยไม่ใช่รวยเอกชนถ้าเป็นเอกชนส่วนตัวก็อีกเรื่องหนึ่งแต่เอกชน ในลักษณะของมูลนิธิเราบริหารโดยนิติบุคคลซึ่งเป็นมูลนิธิที่
ไม่แสวงผลกำไร
ไม่หวังผลกำไรครับเราช่วยเหลือเด็กได้โอกาสมาตลอดร่วม63ปีแล้วที่นี่
63 ปีแล้วนะคะที่นี่
63 ปีแล้วครับครับไม่มีโอกาสที่จะรวยเลย แต่เราที่รวยเรารวยชีวิตเด็กที่ได้รับการพัฒนา เป็นชีวิตเด็กที่มีคุณภาพช่วยเหลือตัวเองช่วยเหลือครอบครัวช่วยเหลือชนเผ่าช่วยเหลือหมู่บ้านชุมชนตำบลและช่วยเหลือประเทศชาติด้วย
ที่นี่เนี่ยค่ะพัฒนาทุกคนเลยต้องบอกว่าพัฒนาเข้ามาดูนะก็คือพัฒนาอาชีพทุกอย่างเราอาจจะได้ช่วยเหลือบางส่วนนิดๆหน่อยๆแต่ทางโรงเรียนเองก็ต้องพัฒนาเองเพิ่มเรื่อยๆใช่ไหมคะอาจารย์
ครับเพิ่มเลยครับก็โดยเฉพาะภาษาไทยเนี่ยเราเน้นเป็นพิเศษเลยทำไมเด็กใน 4-5 จังหวัดชายแดนภาคใต้เขามาดูงานที่นี่นะทำไมเด็กเขาพูดภาษาไทยไม่ได้สอบ O-NET NT ทำไมเขาตกแต่ที่นี่เด็กทุกคนเนี่ยพูดภาษาไทยได้หมด สื่อสารระหว่างเผ่าเนี่ยใช้ภาษากลางไม่ได้ใช้ภาษาเหนือนะ แล้วก็โอเคถามว่าไม่อนุรักษ์ภาษาประจำเผ่าของเขาหรือไม่ใช่เราอนุรักษ์นะเพราะว่าทุกวันศุกร์เด็กจะแต่งตัวชุดประจำเผ่า
เป็นชนเผ่า13 เผ่า
สามารถพูดภาษาตัวเองได้ แต่เวลาสื่อสารกันเนี่ยสื่อสารกับครูสื่อสารกับระหว่างเผ่าสื่อสารกับผู้หลักผู้ใหญ่ในราชการใช้ภาษากลาง อันนี้เป็นสิ่งที่ดีมากครับ
สิ่งที่ดีมากของที่นี่จะบอกว่าเด็ก 13 เผ่า ต่างคนต่างพูดภาษาชนเผ่าของตัวเองได้
ได้
สองภาษาอังกฤษที่นี่ก็แข็งแรง
ภาษาอังกฤษภาษาจีนด้วย
ภาษาจีนด้วยภาษาญี่ปุ่นด้วย
ครับ ใช่
ทักษะอาชีพด้วยนะคะต้องบอกว่ากองการบริหารของที่เนี่ยพยายามบริหารแบบว่าสุดยอดอ่ะ
ครับ ครับ
ต้องบอกอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็
ปีหน้าจะเพิ่มภาษาเกาหลีอีกภาษาหนึ่ง
ปีหน้าเพิ่มภาษาเกาหลีอีกภาษาหนึ่งนะคะ
ครับ
วันนี้พามาเที่ยวกันมาดูโรงแคนตาลูปนะคะ มาดูศิษย์เก่าของที่นี่นะคะ
ครับครับ
แล้วพอดีตอนนี้โครงการ CCS ที่ตอนนี้ทำอยู่สถาบันสร้างชาตินะคะ
อ๋อ
จะกลุ่มของเนี้ยค่ะ
โอ้ดีใจที่ได้เจอได้พบอาจารย์ขอบคุณมากเลย
กลุ่มนี้ก็คืออยากจะเหมือนมาต่อยอดของผลผลิตทางการเกษตร เอามาต่อยอดเป็นหา partner model ในพื้นที่นะคะ
ครับ
เมื่อกี้ไปคุยคร่าวๆมาให้แล้วนะคะว่า partner model แปรรูปผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรพื้นที่โดยที่ว่าเราอาจจะส่งของให้โมเดลของบริษัทเอกชนที่อยู่ในพื้นที่เชียงรายเหมือนกัน ซึ่งเขามีความแข็งแกร่งด้านการประกอบอาชีพอยู่แล้วด้านนั้นอย่างนี้ยนะคะ ก็คือเราจะได้ราคาที่เพิ่มมากขึ้น value ที่เพิ่มมากขึ้นนะคะ
ครับ
แล้วก็2เนี่ยทักษะตรงนี้เนี่ยที่อยากจะทำให้ที่นี่ก็คือทักษะการเป็นผู้ประกอบการ
อ๋อ
เพราะว่ามานั่งดู pain point ของที่นี่ pain point ของที่นี่เยอะมากนะคะ ประมาณ 5-6 อย่างนะคะ แล้วก็นอกจากขาดงบหรือว่าขาดอะไรยังไงแล้วเนี่ยนะคะ แต่ที่นี่เนี่ย fighting สุดฤทธิ์ก็คือนโยบายตอนแรกมาตอนที่คุยกับพี่แพรก็คือไม่เน้นรับบริจาค เน้นทำยังไงก็ได้ขอให้ strong ด้วยตัวเอง มันเยี่ยมมากอะค่ะ ต้องบอกอย่างเงี้ยคือบอกว่าซาบซึ้งจนน้ำตาจะไหลเลยอะคือบอกว่าดีมากจริง ๆ นะคะ ขออนุญาตให้โรงเรียนศูนย์การเรียนรู้ณชจันทร์
ครับ
มาช่วยสอนด้าน
ได้ได้
ทักษะผู้ประกอบการ
ได้เลยครับ ทุกๆ สาขาวิชาชีพไว้ได้หมดเลยฮะเราเปิดโอกาสเพราะว่าผมอยากจะให้เด็กเนี่ยนอกจากได้มีทักษะแล้วสามารถที่ประกอบอาชีพด้วยตัวเองได้ในอนาคตอะเพราะว่าเวลาออกไปแล้วจบไปแล้วบางคนเรียนต่อระดับสูงไม่ได้นะเช่นชงกาแฟถ้าสามารถทำได้นะทำผลไม้น้ำปงน้ำปั่นอะไรพวกเนี้ยเย็บปักถักร้อยอะไรพวกเนี้ยถ้าได้นะจะมีประโยชน์เพราะว่าระหว่างชนเผ่าเขาก็มีการถักทอชนเผ่าเขา
เขามีกิมมิคที่จะไป
ใช่
แต่จริงๆก็คือตรงเนี้ยเดี๋ยวจุดที่อาจจะทำภายใน 4-5 เดือนเนี้ยเป็นขออนุญาตสอนทักษะขาย
ได้
ทักษะการมี mindset ผู้ประกอบการ
ใช่ครับ
ซึ่งเราอยู่เชียงรายด้วยกันเราจะขออนุญาตตรงเนี้ยทำเป็นต้นแบบ
ใช่ ใช่
ที่แรกให้ก่อนนะคะ
ครับ
ถ้าว่างทุกคนนะคะ เชียงรายด้วยกันสหศาสตร์อยู่ตรงแถวแถวน้ำลัดนะคะของเชียงรายนะคะ
ใช่ ครับใกล้ๆ ใกล้ศาลากลางใหม่
ใกล้ศาลากลางแห่งใหม่นะคะแวะมาเที่ยวได้นะคะ
ครับ
ที่นี่จะบอกว่าคือเจ๋งมากทั้งผู้ประกอบการและความคิดขออนุญาตใช้ภาษาหน่อยนะคะอาจารย์
ครับ
ค่ะยินดีมากค่ะ
ครับ
ขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณมากครับผม
สวัสดี